สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งฮะที่ต้องติดตามกันต่อก็คือเป็นกระแสข่าวลือฮะกรณีที่นะครับมีคนลือกันนะครับว่าครอบครัวกรรณสูตนะครับเหมือนกับว่ามีการจ่ายเงินใต้โต๊ะนะฮะในกรณีการปล่อยตัวคุณเปรมชัยก่อนกำหนดนะครับล่าสุดครับทางครอบครัวของคุณกันเขาเรียกว่าครอบครัวกรรณสูตรเองมีการออกจดหมายยืนยันนะครับว่ากรณีมีการกล่าวหาทางโซเชียลนะครับว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยรีดเงินคุณเปรมชัย50 ล้านบาทเพื่อแลกกับการหลุดคดีนั้นไม่เป็นความจริงนะครับโดยอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าคุณเปรมชัยเนี่ยที่ถูกโทษจำคุกอยู่ที่ทองผาภูมินะครับคดีล่าเสือดำที่เพิ่งถูกปล่อยตัวไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาครับก็เขาเรียกว่ามีการปล่อยตัวก่อนกำหนดเพราะว่ากำหนดเดิมคือจะมีการพ้นโทษในวันที่ 7 ธันวาคมนะฮะซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตมากมายว่าเฮ้ยออกก่อนนี่เพราะว่ามีการเรียกรับเงินใต้โต๊ะหรือไม่อย่างไรล่าสุดเองนะครับก็เขาเรียกว่ามีการชี้แจงออกมาแล้วครับโดยกรณีมีผู้ใช้บัญชีโซเชียลมีเดียครับซึ่งอยู่ในต่างประเทศนะโพสต์ข้อความกล่าวหานายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีและขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับบอกว่าเรียกรับเงินจากผู้ต้องขังก็คือนายเปรมชัยกรรณสูตรเนี่ย50 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของคดีความนั้นนะครับล่าสุดในวันนี้เองครับนายสมศักดิ์เปิดเผยนะครับว่านางคณิตากรรณสูตรภรรยานายเปรมชัยครับได้ส่งจดหมายมาถึงตนเองเพื่อยืนยันนะครับว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่มีมูลความจริงโดยในจดหมายเนี่ยดังกล่าวระบุนะครับว่าตามที่มีการพาดพิงเมื่อตอนคุณเปรมชัยกรรณสูตรเข้าคุกมีการเรียกรับเงินจากครอบครัวดิฉัน50 ล้านบาทนั้นเป็นความเท็จนะครับจึงขอขอบคุณครอบครัวเขาเรียกว่าครอบครัวกรรณสูตรด้วยฮะที่ออกมาช่วยปกป้องและก็ย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียนั้นไม่ใช่ความจริงนะครับโดยคุณสมศักดิ์ยังกล่าวอีกนะฮะว่าตลอดเวลาที่ตนทำงานอยู่กระทรวงยุติธรรมนะฮะในส่วนของกรมราชทัณฑ์นั้นไม่เคยมีการเรียกรับเงินหรือให้ประโยชน์กับผู้ต้องขังคนใดคนหนึ่งเลยนะครับโดยทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบขอให้สังคมเนี่ยอย่าหลงเชื่อข้อมูลที่ไม่มีที่มาที่ไปนะฮะแล้วก็เป็นเพียงข้อความสั้นๆกล่าวหาแบบไร้หลักฐานและเหตุผลนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือคำชี้แจงของคุณสมศักดิ์เกี่ยวกับกรณีนี้ซึ่งก็มีทางครอบครัวกรรณสูตรออกมายืนยันแล้วว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะฮะดังนั้นข่าวโซเชียลบางทีอาจจะต้องมีการติดตามแล้วก็หาข้อมูลให้มากกว่านี้ด้วยนะครับ